อันนี้เป็นงานน่าจะเป็นงานช่วงแบบรอบ premiere อะไรอย่างงี้ฮะ รอบไปพบปะแฟนๆนะครับผม โรงหนัง AMC นะ รอบพบปะแฟนๆวันที่มันรอบพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแอบไปเซอร์ไพรส์แฟนหนังวันแรกอะฮะ ไม่ใช่รอบพิเศษสื่อนะไม่ใช่ครับ คือเป็นรอบปกตินะครับผมที่ชาวบ้านอะได้เขาเรียก ที่ชาวบ้านได้เข้าไปดูหนังนะครับผม วันแรกแล้วก็เป็น รอบที่ชาวบ้านได้เข้าไปโรงหนังอันนี้น่าจะเป็นรอบบ่ายๆฮะแล้วก็อยู่ๆอ่ะ ก็มีดารานะครับผมไปเซอร์ไพรส์ที่โรงหนัง <laughs> อะอย่างเงี้ยไปเซอร์ไพรส์ไปโผล่หลังจากที่ว่า หนังอ่ะมันจบหลังจากที่หนังมันจบอ่ะ ก็จะมีแบบดาราไปเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นโรงแบบปกติฮะแล้วก็ โรงหนัง AMC นะที่อเมริกานะ เขาก็พูดถึงกันว่าเป็นการร่วมงานที่ยอดเยี่ยมนะฮะ ร่วมงานที่ยอดเยี่ยมกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ของจอร์จโบลินแล้วก็จูเลียการ์เนอร์นะครับผม ผมให้จับตามองนะดาราจูเลียการ์เนอร์เนี่ยฮะ คือปีนี้อ่ะ เสียดายนะเธอพลาดไปเรื่องเดียว มันมี3เรื่องเป็นหนังยาวเลยหนังฟิล์มเลยฮะ หนังใหญ่อะฮะ ก็จะมีไอ้ Wolfman F4 แล้วก็ Weapon คือ F4 กับ Weapon เนี่ยโอเคเลยครับแต่ Wolfman ไม่น่าเลยฮะ จริงๆเธอเป็นตัวหลักด้วย นะครับผม เป็นตัวหลักของหนังเลย ถ้าเกิดตัวหนังอ่ะมันดีนะ โอ้โหเธออาจจะเป็นดาราที่น่าจับตามองมากนะอะไรอย่างนี้เลยฮะดาราที่ ชื่อเสียงมาแรงเลยแต่ว่าแค่นี้ก็ชื่อเสียงแรงนะครับแค่เรื่อง Weapon เนี่ยได้ขนาดนี้ก็มีชื่อเสียงแล้วนะครับผมต่อไปเนี่ยคงจะมีโปรเจกต์หรือว่าสตูดิโออ่ะให้เธอเล่นอีกแน่นอนเยอะนะครับมานะฮะกำลังมานะครับ กำลังพุ่งขึ้นนะจูเลียการ์เนอร์นะ ปีนี้ทำได้ดีนะเป็นปีทองเลยครับเป็นปีที่ดีของเธอเลย จูเลียการ์เนอร์เนี่ยปีนี้นะ เพียงแต่พลาดพลั้งมาหน่อยกับ Wolfman นะครับจริงๆ Wolfman อ่ะ ถือว่ามันหักปากกาเซียนก็คือว่าไอ้เรื่องที่แล้วนะฮะของลีวันเนลอ่ะมันทำไว้ดีไง ตัวของ Invisible Man อ่ะนะใครก็อยากเสี่ยงครับใครก็อยากเสี่ยงกับลีวันเนลแหละครับแต่ว่าบังเอิญว่ามันธรรมดาไปนะฮะสำหรับ Wolfman นะฮะ มันธรรมดาไปนะครับผม เด็ดมากเลยเป็นตัวละครที่ผมไม่มีวันลืมฮะ คือตัวละครตัวนี้ระดับพวกนั้นเลยฮะ <laughs> อะไร พูดไม่ถูกก็คือเป็นตัวที่ เป็นตัวนำร้ายอ่ะเป็นตัวร้ายที่คนดูเขาจดจำกันนะฮะ นะครับผม นะฮะตัวร้ายเป็น villain นะครับผม villain แห่งโลกภาพยนตร์นะครับมากันดีนะฮะ ตัวละครตัวนี้ บางคนก็จะไปตีความอะไรอยู่แต่ว่าล่าสุดอ่ะมันจะมีซีนบางซีนที่แซ็คแคคเกอร์เขาบอกว่ามันตีความไม่ได้ เขาอ่ะไม่ได้เขียนเขาไม่ได้มีไอเดียอะไรหรอกฮะเขาใส่ไปอย่างนั้น แล้วก็เขาอ่ะชอบให้คนดูตีความกันเอาเองอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นซีนความฝันอะไรพวกนี้ฮะ คนดูตีความกันไปเองนะครับผมว่าจริงๆไม่ได้มี อะไรสำคัญนะครับไม่ได้มีอะไรสำคัญเขาไม่ได้มีไอเดียอะไรนะอย่างเนี้ยที่เขาบอกนะครับ ที่เขาบอก ล่าสุดมานะ มันก็เป็นซีนที่มันดีเลยครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตีอะไรหรอกฮะ คือเราก็รู้แล้วเป็นความฝันนะฮะนี่ฮะ นะครับมันก็จะเป็นปืน M16 อะครับลอยอยู่นะครับผม217น่ะไอ้บนบ้านนะเป็นความฝันนะฮะแต่เป็นความฝันนะ ครับผมเป็นความฝัน ก็ลอยอยู่ ให้อะไรไหมผมว่ามันไม่ได้มีอะไรครับเป็นความฝันนะคนดูว่า พยายามตีความก็คืออะไรมันก็คือเขาคงถ้าเกิดเราคิดในมุมมองก็คือเป็นอาวุธแหละฮะ นะครับผมเปรียบเทียบว่าเชิงสัญลักษณ์ว่าไอ้พวกเด็กพวกนี้คล้ายๆอาวุธปืน เป็นอาวุธที่สามารถทำร้ายคนได้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็มันวิ่งไป ฆ่าคนอะไรอย่างเงี้ยฮะกินคนกันอะไรกัน นะฮะ217เนี่ยแค่เนี้ย มันจะมีนักข่าวไปสัมภาษณ์แซ็คแคคเกอร์เว้ย สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยมันหมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย ทำไปเพื่ออะไรวะซีนนี้นะครับผม นะ แซ็คแคคเกอร์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้มีอะไรเขาไม่มีไอเดียอะไรฮะ เพียงแต่ว่า ใส่ไปอย่างนั้นเพราะว่ามันอยู่ในความฝัน แล้วก็ที่ใส่ไปเนี่ยอยากให้คนไป ตีความเอากัน ตีความเอา นะฮะแบบเป็นงานศิลปะนะครับผมงานศิลปะก็แต่ละคนตีความไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่มุมมองจะคิดอะไรอย่างเงี้ย พูดอย่างนี้ฮะแซ็คแคคเกอร์พูดแบบนี้นะครับผมก็เข้าใจแหละฮะ มันเป็นแบบนี้